หลายๆคนเนี่ยเบื่อละข่าวโควิดนะคะไม่อยากจะติดตาม ทั้งๆที่ตัวเลขก็คือหลักร้อยต่อวันนะคะพุ่งเข้ามา สองร้อย สองร้อย กว่าๆแพทย์พยาบาล คนที่เขายังต้องทำงานอยู่ในพื้นที่ บอกเลยค่ะว่าไม่มีวันไหนที่เหนื่อยน้อยลง ยังต้องทำงานอยู่ทุกวัน เข้มงวดตามมาตรการทุกอย่างไม่ขาดเลยนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ฟังเสียงสะท้อนของเหล่าบรรดาคนที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยง ตามโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามทั้งหลายแหล่ คนคนนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็นคุณหมอด้วย
ครับ
ยังทำงานหนักเหมือนเดิม ไม่อยากให้ใครต้องลืมบุคลากรทางการแพทย์เลย จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับเขาค่ะนายแพทย์พลสันสันทนพิพัฒน์กุล เป็นนายแพทย์ชำนาญการแพทย์เฉพาะศัลยกรรม กระดูกและข้อประจำอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะทำงานอยู่ในพื้นที่นั้น พูดคุยพร้อมกันอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณหมอสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีผู้ป่วยโควิดจำนวนมากครับ ดังนั้นโรงโรงพยาบาลเนี่ยครับก็จะมีมาตรการในการคัดกรองผู้ป่วยที่เข้มข้นขึ้น เพื่อแยกผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ออกจากผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเชื้อนะครับ ก็แน่นอนครับช่วงนี้งานของบุคลากรทางการแพทย์ก็จะงานหนักมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ก็การปฏิบัติงานเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนในการปฏิบัติงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองและทีมทีมบุคลากรทางการแพทย์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการรักษาก็จะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นครับ ผู้ป่วยทุกคนที่มานอนโรงพยาบาลเนี่ยครับ ก็จะต้องได้รับการตรวจเชื้อโควิดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ คนที่ไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยติดเชื้อไปด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ จำนวนคนไข้ก็ยัง ยังมีคนไข้ที่ติดเชื้ออยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ
ครับ
ก็คือมาตรการพวกนี้ก็จะยังไม่สามารถลดได้นะมาตรการที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็ยังทำงานกัน ต่อไปครับงานปริมาณงานก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะติดตามข่าวแล้วรู้สึกว่าสถานการณ์โควิดในไทยน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วโดยเฉพาะที่สมุทรสาครแล้วก็ตอนนี้เองหลายคนก็ยังเดินทางกลับบ้านได้แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าในแง่ของนักรบเสื้อขาวก็คือคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดคุณหมอยังคงยืนยันใช่ไหมฮะว่าตอนนี้การทำงานเองไม่ได้เบาขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับคืออย่างนี้ครับถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะยังไม่ช่วงนี้จะยังทรงๆอยู่ของจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แต่ว่ามาตรการในการควบคุมป้องกันโรคโควิดเนี่ยครับก็ยังไม่สามารถลดลงตามได้เลยทันทีนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องคัดกรอง คนไข้อยู่ แล้วก็ จะลดมาตรการได้เนี่ยครับก็ต่อเมื่อคนไข้จำนวนคนไข้โควิดเนี่ยลดลงมากๆเป็นเวลานานสักพักเลยครับถึงจะลดได้ครับ
ใช้เวลานานขนาดไหนครับกว่าจะเบาลงครับ
ก็คิดว่าอาจจะต้องคนไข้จำนวนคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยลดลงมากๆจะเหลือศูนย์เป็นระยะเวลาสัก พักหนึ่งอะครับอาจจะถึงเดือนอะไรเงี้ยครับอาจเดือนหนึ่งสามเดือนเงี้ยครับก็อาจจะต้อง ต้องรอดูไปก่อนนะครับคือถ้าเราลดมาตรการตอนที่คนไข้เริ่มลดลงเลยเนี่ยก็อาจจะมีคนไข้ติดเชื้อกลับมาติดเชื้อเพิ่มอีกได้ครับ
ครับ ครับอ๋อคือตอนนี้นี่จำนวนของผู้ติดเชื้อเองนะครับที่ออกจากโรงพยาบาลกับที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังคงอยู่ในสถานพยาบาลต่างๆมากอยู่และแบบนี้บุคลากรการแพทย์เองแบ่งงานกันยังไงครับ
ครับก็อย่างนี้ครับก็คือเนื่องจากจำนวนคนผู้ป่วยโควิดนะครับที่ว่า ยังมากอยู่เนี่ยเราก็จัดให้มีโรงพยาบาลสนามนะครับ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดที่อาการไม่ได้หนักมากทีนี้เนื่องจากบุคลากรการแพทย์เนี่ยครับของโรงพยาบาลเราก็
ครับ
อาจจะต้องออกไปประจำตามโรงพยาบาลสนามด้วยครับก็อาจจะต้องใช้คนออกไปประจำตามโรงพยาบาลสนามตามจุดต่างๆด้วยครับจำนวนคนในโรงพยาบาลก็อาจจะลดลงบางช่วงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมครับ
ตอนนี้โดยรวมถือว่าเพียงพอไหมคะคุณหมอ
ก็ จริงๆก็ยังพอได้แต่ว่างานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมแล้วก็แต่ว่าก็ยังโชคดีครับที่ว่าอันนี้ผมต้องขอบคุณทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็บุคลากรการแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ายังมีทีมแพทย์และบุคลากรการแพทย์จากที่อื่นนะครับได้มาช่วยประจำที่โรงพยาบาลสนามที่สมุทรสาครด้วยครับ
ครับอืมตอนนี้มีบุคลากรการแพทย์มาจากต่างพื้นที่มาจากจังหวัดอื่นๆที่เข้ามาช่วยเหลือที่สมุทรสาครเยอะแค่ไหนครับ
ครับ ก็มีหลายที่เหมือนกันนะครับมีอย่างเช่นก็กองควบคุมโรคกรมสุขภาพจิตนะครับแพทย์จากโรงพยาบาลพะเยาแพทย์จากโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีจากที่อื่นเพิ่มด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอขออนุญาตนะคะคือคุณหมอให้กำลังใจกันยังไงคะเพราะดูเหมือนว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนี่คืออีกแล้วรอกหนึ่งที่ต้องเหนื่อยอีกแล้วแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ
เอ๊ะอ่าครับ ครับ
ครับก็ <laughs> ก็จริงๆเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วครับที่ต้องรักษาคนไข้นะครับ ก็ถึงงานจะมากขึ้นอย่างไรนะครับแต่ก็แน่นอนครับพวกเราก็สู้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอได้กลับบ้านกันบ้างหรือยังคะเนี่ยบางคนเหมือนต่อนที่ระบาดรอบแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้กลับบ้านกันเป็นเดือนๆเลยนะคะ
ใช
ก็มีบางคนเหมือนกันครับมีบางคนเหมือนกัน
ค่ะ
ครับอย่างคุณหมอเองบุคลากรการแพทย์ก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงแบบนี้ เราจะป้องกันตัวเองไม่ให้แบบไปใกล้ชิดกับคนในครอบครัวหรือว่าเด็กๆผู้สูงอายุด้วยไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องมีการป้องกันด้วยครับก็คือช่วงนี้ส่วนมากบุคลากรการแพทย์ของโรงพยาบาลนะครับก็จะไม่ค่อยเดินทางออกนอกจังหวัดเท่าไหร่นะครับเท่าที่จำเป็นจริงๆ ครับแล้วก็
อืม
ก็ต้องล้างมือแล้วก็ใส่แมสนะครับในการตรวจคนไข้เนี่ยครับแล้วก็จะมีหน่วยคัดกรองผู้ป่วยอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลแล้วครับเป็น ก็คือทางบุคลากรการแพทย์ของเราครับทีมแพทย์ของเราก็จะมีการ วนกันไปออกหน่วยข้างหน้าโรงพยาบาลเพื่อคัดกรองคนไข้ที่จะมาตรวจเนี่ยครับ
ครับทำงาน กะหนึ่งนานขนาดไหนครับคุณหมอฮะ
อาจจะสัก แปดชั่วโมงหรือบางทีก็อาจจะข้ามวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนไข้ที่จะอย่างเช่นคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยครับก็อาจจะต้อง ตรวจโควิดเพิ่มก่อนที่จะไปได้รับการผ่าตัดนะครับในกรณีที่ไม่เร่งด่วนมากเนี่ยครับทีนี้ผล
อืม
เนื่องจากเราต้องรอผลโควิดเพิ่มขึ้นด้วยครับก็อาจจะทำให้ ได้การ อาจจะต้อง คนไข้ก็อาจจะต้องรอนานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ครับคือการรักษาโรคอื่นๆผู้ป่วยกลุ่มอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดโดยตรงทางโรงพยาบาลเองก็ยังให้บริการได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับให้บริการได้อยู่ครับ
ครับอืมเห็นว่ามีประเด็นเกี่ยวกับเอ่อเรื่องนะฮะเกี่ยวกับการอายุราชการใช่ไหมฮะการเยียวยาอายุราชการในกลุ่มของอดีตพนักงานของรัฐช่วยขยายความประเด็นนี้เพิ่มเติมหน่อยฮะ
ค่ะ
อ๋อครับก็คือช่วงนี้ครับแน่นอนครับมันก็มีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพวก เราพนักงานรัฐนะครับที่อยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยครับ ซึ่งก็มีจำนวนประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนนะครับก็ได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ว่า เราก็ ทำงานเต็มที่นะครับแล้วก็เต็มความสามารถแน่นอนครับแต่ก็อยากให้ทางรัฐช่วยเรื่องนี้ด้วยครับเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เกิดความเท่าเทียมกันกับผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยครับ
อืม
คือณตอนนี้ความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นหมายถึงยังไงคะ การกำหนดอัตราการเยียวยาหรือบอกว่าไม่เยียวยาคนกลุ่มนี้คะ
ก็คือ ก็คือกลายเป็นว่า ระดับระดับเงินเดือนนะครับถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับ บุคลากรการแพทย์ที่เข้ามาทีหลังนะครับเข้ามารับราชการทีหลังอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่บ้างนะครับ ทั้งที่เราก็อาจจะเข้ามาปฏิบัติงานราชการเนี่ยก่อนรุ่นน้องๆเลยครับแต่ว่าเรื่อง
อืม
กับการฐานเงินเดือนเนี่ยครับอาจจะต่ำกว่าทั้งที่เรา
อ๋อ
ปฏิบัติงานมานานกว่าเนี่ยครับ
ครับ
คนใหม่ได้มากกว่า
คือหมายถึงเงินเดือนไม่เท่ากันแล้วคนที่มาทีหลังทำไมฐานเงินเดือนมากกว่าคือสาเหตุมันเกิดจากอะไรฮะ
ครับ ครับ ก็เนื่องจากช่วงคนที่เข้าเข้ามารับราชการในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยครับเขาจะไม่ได้กลับมาเป็นจะไม่ได้รับตำแหน่งข้าราชการทันทีครับจะเป็นพนักงานรัฐอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะทำให้ขั้นขั้นของการรับตำแหน่งเนี่ยมันหยุดไปครับ
อืมครับ
จนภายหลังเนี่ยพอเราได้ตำแหน่งข้าราชการมาเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่มันหายไปครับที่ได้ทำงานแต่ว่า ไม่ไม่ได้ขั้นตามนั้นนะครับตามปกติครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอพลสันต้องการก็คือว่าอยากจะให้มีการปรับใช่ไหมฮะเรื่องของฐานเงินเดือนให้เท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
ครับ
ก็จะเป็นไปได้ครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับพนักงานรัฐในช่วงปีนี้ครับซึ่งมีจำนวนอยู่สัก สองหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับ
ครับ
อืม
คุณหมอตอนนี้มีความช่วยเหลือหรือว่ามีอะไรที่ต้องการเพิ่มเติมไหมครับจากในจังหวัดสมุทรสาครครับ
ก็ จริงๆก็ยังพอได้อยู่ครับก็คือพวกเราก็ทำงานเต็มที่ครับแต่ว่าถ้าจะมีใครอยากมาช่วยอะไรเพิ่มเติมก็ทางจังหวัดทางโรงพยาบาลสมุทรสาครก็ยินดีครับ
ค่ะ ต้องการอะไรไหมคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
อ๋ออันนี้ก็จริงครับว่ายังก็ยังพอมีครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครว่าอยากจะช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับก็สามารถติดต่อที่โรงพยาบาลสมุทรสาครได้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ขาดเหลืออะไรยังไงติดต่อทางเราได้นะคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับผมครับ